ก็สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี FC จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้พามารีวิวครับก็จะเป็น รถเกี่ยว105แทร็กเหล็กครับผม ก็นี้ขึ้นใหม่นะคันครับผมประชน แทร็กเหล็กช่วงล่างเป็น 10 HP ครับปั๊มก็เป็นปั๊ม22ครับผม ก็อันนี้ ล้างประกอบครับ รอประกอบอันนี้ก็ขึ้นใหม่นะคันครับบิ้วใหม่ ก็เปิดราคาที่620,000ครับทุกคัน มีให้เลือกวัน10คันครับรถเกี่ยวสำหรับคูโบต้า แทร็กเหล็กครับผม แล้วก็ขึ้นใหม่ทั้งคันครับตามลูกค้าต้องการครับผม ชุดล่างก็เป็นชุดล่างแทร็กเหล็กทั้งชุดครับชุดบนก็เป็น105ทั้งหมดครับเครื่องก็เป็น105ครับผม control อิสระครับ โซนปั๊มอิสระ ถ้าใครสนใจก็ มาดูตัวจริงได้ครับสั่งจองได้ ก็เสร็จแน่ทันแน่ครับฤดูกาลนี้ เราเก็บใหม่บิ้วใหม่ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็น โครงตู้หรือเป็น ช่วงล่างครับ ก็ รับประกันหนึ่งฤดูกาลครับ สำหรับ ช่วงล่างแทร็กเหล็ก เอาอยู่แน่ครับ นี่เดินเบาครับแค่เดินเบาๆก็ ไม่เร่งอะไรมากมายครับ ก็รอเก็บสีเก็บรายละเอียดต่างๆครับ ตอนนี้พอ ประกอบชุดเดินเสร็จปุ๊บเราก็มา เดินออกมาเก็บครับ แต่ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนการประกอบ การเช็คครับ อันนี้คือจำระบบแล้วเรียบร้อยครับ ก็ ช่วงล่างกว้าง2.40 เมตรครับก็เท่ากับขนาดรถใหญ่ครับผม เรารับประกันให้หนึ่งฤดูกาลนะครับ สำหรับ ช่วงล่าง เดินเบานี่นิ่มๆครับรอบเริ่มเรา ทดมาทดลองแล้วเรียบร้อยหมดแล้วครับ เราจะมาเดินระบบให้สมบูรณ์อีกทีหนึ่ง นี่คือช่วงล่างอิสระครับ ก็โซ่เสื้อเดี๋ยวต่อทำใหม่หมดนะครับ เช็คใหม่อะไรใหม่ทั้งหมด ถ้าใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้ครับ ก็เปิดราคาที่620,000ครับ ก็รับแลกเปลี่ยนดีเตือนทุกรุ่นเหมือนเดิมครับผม ระบบก็เหมือนรถใหญ่เป๊ะเลยครับ ปั๊มเติม รถใหญ่ ก็อันนี้เป็น งานดิบครับที่เรา ขึ้นไว้ครับเดี๋ยวครับอันนี้คือขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ เช็คนะครับเนี่ย ก็มาดูตัวจริงที่ร้านครับ ร้านตั้งอยู่ เส้นบุรีรัมย์นางรองหลักกิโลเมตรที่15ครับ หรือกม15ถ้าใดโทร สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่061ครับ108 853ครับหรือ094 282ครับ0149ครับ ก็ ยินดีแลกเปลี่ยนแลกเชิญทุกท่าน